สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Blockade Battlefront นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดปลีกย่อยแต่ไม่ลงลึกมากนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆที่เข้ามาเล่นแบบนี้ได้มีความเข้าใจนะครับ เนื่องจากว่ามีคนมาถามผมนะครับ แบบนี้มันเล่นยังไงครับเนื่องจากงงงวยครับ เกิดอาการงงงวยแบบนี้ครับนี่โอ้ยงงงวยครับ ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ คลิกเข้าไปก็งงครับ กดเข้าไปก็งง มีถามมาสองคนนะครับ ผมก็เลยอ่ะทำอธิบายไปเลยนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมเพิ่งเล่นได้ไม่ถึงน่าจะกี่อาทิตย์ละไม่เกินสามอาทิตย์นะดังนั้นผมจะอธิบายไม่ละเอียดแล้วก็มีข้ามหรือไม่รู้บ้างนะครับ อันไหนที่ไม่รู้หรืออธิบายผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ มาไปเลย เริ่มแรกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว มันจะมีเอ้ยทำไมอ๋อ มันจะมีเสียงลิขสิทธิ์นะครับอ่าผมได้ปิดเสียงเงียบไปแล้วนะครับ มาหน้านี้นะครับ มันจะมีให้เรากด play ไปก่อนนะครับ กด play แบบนี้นะครับอืมแล้วก็ private เท่าที่ผมรู้นะครับ ตอนนี้ครับ private ก็คือเป็นห้อง private นะครับ เป็นลักษณะเหมือนห้องส่วนตัวนะครับ เป็นเหมือน endless mode นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วก็เข้าไปเล่นคนเดียวครับ หรือเราจะชวนเพื่อน อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่เคยลองชวนเพื่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นโหมด story นะครับ ผมยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการลองเข้าไปเล่นเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมันยังมีบั๊กอยู่นะครับ และโหมดต่อไปคือเหมือนโหมดยากนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นครับ ผมก็ยังไม่รู้ครับ ต่อไปคือโหมด Endless Mode ครับ โหมดนี้ทีเด็ดเลยครับ เนื่องจากผู้เล่นจะเล่นโหมดนี้เยอะร้อยทั้งร้อยคือเล่นโหมดนี้ครับมาไปกันเลย ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าถ้าเราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดที่โหมดนี้นะครับเนี่ยก็รอ teleport สักครู่นะครับ มันจะต้องแบบรอคนด้วยนะครับ เนื่องจากว่า map นี้ทำระบบเป็นอย่างนี้นะครับนะเมื่อเราเข้ามา map นี้นะครับ ผมจะขอกด setting ครับ setting นี่มันจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ขวาล่างนี่ครับเวอร์ชัน สี่จุดสี่เจ็ด นะครับ ให้กดปุ๊บแบบนี้ครับ ผมก็จะทำการกด Music ก่อนนะครับ เนื่องจากมันติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> มันมีบางเพลงติดลิขสิทธิ์ครับ จากนั้นถ้าเราจะกดปิดนะฮะถ้าน้องยังงงงวยอีกให้น้องมากดตรงขวาอีกทีนะครับนี่ครับกดขวาอย่างนี้ครับเออเออมันก็เป็นการปิดแล้วครับ ซึ่งผมก็แบบเข้ามาแรกผมก็งงเลยมันปิดยังไงนะครับงงอยู่ตั้งนานนะครับอ่ะ มาพอเรามาหน้านี้ครับจะแบ่งเป็นอันแรกนะผมจะอธิบายจากล่างสุดไปก่อนครับล่างสุดก็คือเป็นการ spectator หรือเป็นการแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอ่า ไปกันเลยไหนล่ะก่อนหน้าครับถ้าเราอยากจะไปดูคนที่เขาเล่นอยู่ใน map นะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่ผู้เล่นที่ลุยอยู่ในด่านอยู่นะครับเราก็สามารถเข้าไปสอดแนมเข้าไปได้เอ้ยเข้าไปสอดแนมเขาได้นะครับมาโดยกดที่ก่อนหน้านะครับนี่ชื่อ วี ทู อ่านไม่ออก เอฟ อาร์ สาม แล้วกันอ่ะนี่ครับนี่เขากำลังดวลกันอยู่นะครับ ถ้าฉากมืดอย่างนี้น่าจะประมาณเวฟสามสิบขึ้นไปนะครับ นี่ครับเขาก็กำลังปะทะกับ มีเรื่องกับแก๊ง Skibidi Dom Dom Yes Yes อยู่นะครับนี่ครับ อ่าจะแล้วคราวนี้ถ้าเรามาดูแล้วคิดว่าห้องนี้มัน work แฮะลงไปเล่นเก็บแต้มดีกว่าอ่า เราก็หยุด spectator นะครับ ทำไมเขียนว่า spectate วะนะตามจริงต้อง spectator อ่ะช่างมันเถอะ อ่ะนี่ครับข้างล่างเรียบร้อยนะครับอธิบายแล้วต่อไปก็ เป็นข้างบนนะครับบนหัวเราเลยครับนี่หัวผมนี่ตรงนี้นะครับนี่ กดที่นี่หรือ เนี่ยตรงนี้นะครับจะมีคีย์ลัดอยู่อ่าเริ่มแรกเลยนะครับ ขออธิบายบนสุดเลยครับตัว C ก็คือค่าเงินนะครับมันจะเป็นแต้มแต้ม point นะครับแต้ม point นี่หนึ่งเลยครับใช้ซื้อพวกตัวละครนะครับนี่ตัวละครต่างๆนะครับมันก็จะแบ่ง ตัวทั้งขนาดปกตินะครับตอนนี้มีตื้อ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 สิบสองตัวนะครับตัวพิเศษก็คือตัวนี้นะครับก็คือตัว Bow Camera Man นะครับ Bow Camera Man นี่พิเศษยังไงครับเพราะว่า มันพิเศษถึงที่ว่ามันมี skill ดาวเทียมที่สุดอลังการตัวนี้นะครับ เท่าที่รู้มาคือการที่จะได้ skill สุดอลังการเสียงออเปร่าอัน ทรงพลังที่มโหฬารเนี่ยเราจะต้องทำการสุ่มกาชาครับ ครั้งละห้าร้อยนะครับสุ่มยังไงใช่ไหมครับ ผมกดไปเลยอ่ะกดให้ดูเลยอ่ะห้าร้อย นี่ครับ โอ้เกลือ แล้วเราก็กดทีละตึ๊บตึ๊บนี่ครับหนึ่งได้ตังมานะครับได้ตังมา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเรื่อยๆนี่ครับเกลือไม่ได้นี่ครับนี่คือตรงสุ่มกาชาครับมากลับมาที่ตัวละครครับ เนื่องจากผมได้สุ่มไปแล้วครับก็ไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ skill ของ Bow Cameraman ครับตัวผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลยครับอ่ะ ส่วนเงื่อนไขในการซื้อนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับถ้าใครที่แบบ รู้นะครับก็อธิบายหน่อยครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามันเราจะต้องซื้อพวกนี้ไล่มาให้ครบก่อนนะครับเราถึงจะสามารถ ซื้อ Bow Camera ได้นะครับเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราจะซื้อใช่ไหมครับเราก็ต้องกดยืนยันก่อนนะครับนี่ มันจะมียืนยันอยู่นะครับบางที มันก็ <laughs> กดไม่ตรงกัน นี่ครับฮ่าเดี๋ยวผมกดยกเลิกก่อนนี่ประมาณนี้ครับสำหรับพวกตัวละคร เวลาซื้อตัวละครนะครับก็กดซื้อได้ปกตินะครับเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยเหลือเท่าไหร่ เก้าร้อยสามสิบสามแต้มใช่ไหมไหนๆมันก็จะซื้ออยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวซื้อตัว ตัว เอานี่ไปโคตรคิริโตะ เออพักแมนครับพักแมนภารกิจไม่สมบูรณ์ไม่ผ่าน quest อีกอ่ะงั้นตัวนี้แล้วกันนะ ไป อู้แพงที่เป่งเลยเอาแต้มไม่ถึงครับนี่จะใช้แต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับตัวละครปกติก็ซื้อแบบนี้นะครับต่อไปไททัน ก็ซื้อเหมือนกันนะครับตอนที่ผมซื้อเนี่ยทั้งสามตัวนี้เนี่ย ไททันทีวีแมนจะแพงสุดนะครับจำไม่ได้แล้วประมาณ สามพัน หรือ สี่พัน นี่แหละ สี่พัน เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตัวนี้จะถูกสุดครับ ลำโพงไททันหรือไททันสปิเกอร์แมนนั่นเองครับ ตัวรองลงมาที่ราคากลางสุดนะครับอันดับสองที่รองจากไททันทีวีแมนก็คือไททันโอ้โห ลิ้นพันครับไททันคาเมล่าแมนนะครับ
A few moments later.
ไททันคาเมล่าแมนนั่นเองครับที่ถือโล่นะครับตัวนี้นะครับก็จะราคากลางสุดนะครับส่วนตัวอื่น เป็นตัวกิจกรรมนะครับผมยังไม่สามารถปลดล็อกได้ครับ นี่เนื่องจากมันต้องทำกิจกรรมนะครับส่วนตัวนี้ เราจะต้องทำ quest นะครับรายละเอียดนี่จะมีช่องฝรั่งทำอธิบายครับเนื่องจากว่ามีน้องถามผมมานะครับเรื่องว่าตัวนี้ปลดล็อกยังไงนะครับผม ทราบแต่เพียงว่า มันจะต้องใช้ไททันคาเมล่าแมนนะครับแล้วก็ ผ่านด่านเจ็ดสิบนะครับแล้วก็มีร่วมรบแล้วก็ภารกิจหยิบย่อยอะไรอีกครับเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นผมก็จะไม่สามารถบอกได้นะครับผมรู้เพียงแค่มันต้องไปลุยถึงเจ็ดสิบให้ชนะแค่นั้นครับซึ่งผมชนะมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ก็ยัง ทำ quest ไม่ครบนะครับเนื่องจากมันยาวครับดังนั้นถ้าน้องอยากจะรู้รายละเอียดนะครับผมแนะนำให้ไปลองหาทางช่องฝรั่งดูครับถ้าน้องแปลไม่ออกนะครับผมจะบอกเทคนิคอีกทีให้ก็ได้นะครับหนึ่งเลยครับใช้เครื่องแปลของ YouTube น่าจะมี option อยู่นะครับสองคือเราเอาโทรศัพท์ไปใส่ ตรงคอมพิวเตอร์เลยครับหรือลำโพงแล้วก็ใช้เครื่องแปลใช้แอปแปลครับมันจะแปลให้นะครับแล้วน้องจะเข้าใจเองครับหน้าอ่านี่เลยครับนี่ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับพวกตัวละครไททันนะครับ ส่วนตัวกรณีพิเศษครับอย่างไททันทีวีแมนเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆตรงนี้เลยครับ เวลาเราเล่นไปนะครับมันจะเรียกใช้ได้ตรงที่ wave สามสิบนะครับแล้วเราจะต้องทำการซื้อไอ้ลำโพงมาเสริมนะครับ มันจะทำให้เราเป็นไททันอัปเกรดทีวีแมนนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อมาครับเราจะใช้ skill ไม่ได้อลังการนะครับไอ้คลื่นที่แบบปล่อยพลังเสียงไปด้วยแล้วปล่อยแสงไปด้วยครับมันจะไม่อลังการครับเราจะต้องซื้อด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำไปแปลงให้ดูนะครับไว้ ไว้อีกทีนะครับอ่ะมากลับมาหน้านี้นะครับมานี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้สามตัวนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ยังงงงวยเหมือนกันครับเนื่องจากว่า เออโดยโดยระบบที่เขาออกแบบนะครับมันมันมันเล็กแล้วก็แบบ มันยังไงล่ะมัน เรียบเรียงมัน อืมไม่อยากว่าเขาเว้ยไอเราก็เล่นแบบเขานะครับ <laughs> คือมันออกแบบงงงวยอ่ะเหมือนที่น้องว่าแหละงงงวยผมก็งงงวยได้คนอธิบายอ่ะมาต่อครับส่วน skill ตัวต่างๆผมแนะนำให้ศึกษานะครับถ้าใครที่เข้ามาเล่นแล้วปลดล็อกไททันได้เป็นไปได้คือ ถ้าเราซื้อตัวไหนนะครับให้ไปดู skill ตรงด้านขวาครับเขาจะอธิบายไว้อยู่นะครับนี่ มันตัวมันจะเล็กหน่อยนะครับก็คือ skill E นะครับก็เป็นเตะ skill R ลดความเสียหายคือกางโล่ออกมานะครับ แล้วตีธรรมดาคือเหมือน เหมือนเราตีธรรมดาครับถ้าเราถือโล่เราก็จะเอาโล่ตีเลยครับ Stomp อันนี้เป็นการเหยียบนะครับก็คือกด T นั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายของ Titan Cameraman ก็คือเป็นการปล่อยพลังงานตรงแกนพลังงานนะเป็นการเผานะครับปล่อยพลังงานสีฟ้านี่ครับตัวนี้ครับนี่ครับถ้าใครเล่นนะครับเข้ามาเล่นแรกๆผมแนะนำให้ จำคีย์ลัดตรงนี้ครับแล้วลองไปกดดูครับไม่งั้น จะงงนะครับถ้าไม่อ่านตรงนี้เลยนะครับอ่าตัวต่อไปก็เหมือนกันนะครับนี่ให้ให้สังเกตนะครับเนี่ย แต่ Titan Speakerman เนี่ยผมว่ามันจะเลือดน้อยกว่าสองตัวนี้นะครับ ผมไม่แนะนำนะแต่ถ้าอยากเล่นก็ซื้อมาได้นะครับผมแนะนำก่อนเลยนะครับถ้าเราอยาก ซื้อไททันมาเล่นก่อนผมแนะนำเอา Titan Cameraman มาก่อนครับแล้วก็ตามด้วย Titan ที วี Man นะครับ แล้วก็ตามด้วยส่งท้ายด้วย Speakerman นะครับอันนี้คือแนะนำไม่เฉยนะครับแต่ถ้าอยากได้ตัวไหนก็เอามาก่อนได้เลยครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมนะตัวที่แบบ เล่นสะใจที่สุดคือ Titan ที วี Man ครับ ถึงแม้จะบางไปหน่อยนะครับ เนื่องจากมันไม่มีโล่เหมือน Titan Camera นะครับ เพราะว่าถ้าไปอัดช่วง wave เจ็ดสิบนี่โอ้โห ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยเลยคือแป๊บเดียวเลี้ยวเหมือนกันครับมันโหดครับอ่ามาต่อครับ อ่านี่ครับก็จะประมาณนี้ครับไม่ได้อธิบายตรงไหนอีกน่าจะครบแล้วนะครับสำหรับตรงไททันนะครับตัวละครก็ใช้แต้มซื้อนะครับไททันก็ใช้แต้ม point ซื้อเหมือนกันนะครับ ส่วนพวกนี้คืออันนี้ทำ quest นะครับ ถึงจะซื้อได้ แล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะ quest เหมือนกันครับอันนี้คือไม่รู้จริงๆนะส่วนนี้คือตัวกิจกรรมครับอันนี้ ผมไปถามฝรั่งเขาแล้วครับพอดีได้จอยแล้วไปเจอห้องห้องที่เขามีตัวนี้มาเขาแบบทำกิจกรรมช่วงคริสต์มาสมาครับ นี่ครับแล้วก็ Titan Clockman ก็เหมือนกันครับคริสต์มาสอ่า นอกนั้นก็ร้านค้าก็เป็นการขาย แต้ม Robux นะครับนี่แต้ม point นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้มีอะไรอีกกาชาก็สุ่มนะครับไม่มีอะไรละ จากนั้นใช่ไหมครับถ้าเราพร้อมแล้วใช่ไหมเลือกตัวเซตเลือกตัวละครเสร็จเลือกไททันที่ต้องการที่จะแปลงที่จะเป็นเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็ กดปิดนะครับเอ้ยไม่ใช่กดปิดกด พร้อมนะครับตรงนี้นะครับกดพร้อมนะครับเดี๋ยวผมมาเช็คก่อนตอนนี้ผม เป็น Titan ที วี Man พอเสร็จใช่ไหมแล้วครับแล้วก็ เลือกไททันอีก เอาสัก Titan Cameraman แล้วกันอ่า นี่ครับนี่เห็นไหมเรากดปั๊บมันก็จะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับวิธีออก คราวนี้ถ้าเราพร้อมที่จะไปลุยแล้วเราก็ กดพร้อมตรงนี้ครับนี่กดพร้อมเสร็จจากนั้นก็ต้อง รออย่างเดียวครับ เพื่อน กดปุ่มปิดจะอยู่ทางด้านขวานะครับให้ดูอีกทีนี่ครับ นี่ตัวน้อยนี่น้อยนี่ นี่ครับกดปิดไปถ้ามันลกหูลกตานะครับนี่ เขามีลุยไหมเนี่ย ไหน มีลุยยัง เฮ้ยเอาปะอ๋อปะทะ G-Man อยู่นี่ โอ้ อ่าพอดีเลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวหยุด spectator นะครับหยุดก่อน อ่าเรากลับมาที่ห้องนะครับอ่า แล้วคราวนี้นะครับมา เมื่อเราเป็นไททันใช่ไหมครับเวลาเราจะแปลงเนี่ยหรือเราอยู่ในสนามรบเราจะเช็คให้เรากดปิดถ้าคนเล่นบนคอม จะต้องกดแท็บปิดก่อนนะครับนี่แล้วก็มากดตรงนี้นะครับนี่เพื่อดูแต้มเงินนะครับนี่ มันจะเป็นแต้มสนามรบนะครับ เพื่อที่จะว่าเราจะได้รู้ว่ามันได้เท่าไหร่ครับหรือขาดเท่าไหร่ครับหรือเต็มแล้วเราสามารถเอาไปซื้อ พวกไททันตัวที่เราจะแปลงนะครับหรือพวกอาวุธได้นะครับ พอเราซื้อเสร็จ เราก็ปรากฏตรงนี้นะครับมันต้องทำให้ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ามาคืนหนึ่งโอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ มาขึ้นหนึ่งครับแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมนก่อนไปไททันบูแมนนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามา นี่ครับนี่ครับเนี่ย ถ้าเรา แต้มสมมติแต้มถึงใช่ไหมครับนี่ก็เราก็กดเนี้ย Titan request แล้วเรากดซื้อนะครับจากนั้นเราก็กดปิดไปครับ กดปิดแล้วเราก็มากดแต้มเงี้ยแล้วกดอีกทีนะครับมันก็จะทำการเรียกไททันมาเลยนะครับมา เดี๋ยวผมไปตัดคลิปให้ดูนะครับไอ้ตนตรงกรณีที่แบบเราสามารถแปลงเป็นไททันให้ดูเลยครับ ไปกันเลย อ่ามาถึงตอนที่เราจะแปลงร่างนะครับเนี่ยครับให้ดูที่ด้านขวาครับถ้าแต้มครบแล้ว เราก็ต้องไปที่เฮลิคอปเตอร์นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ก็กดซื้อทางด้านซ้ายนะครับ พอซื้อมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะอยู่ตรงไอคอนเลขหนึ่งนะครับนี่ พอเราซื้อมาใช่ไหมครับนี่ก็ไปกดที่ขวานะครับนี่พอกดเราก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่จากนั้นก็รอเวลาครับ ปึ๊บก็กลายเป็น Titan Cameraman เวอร์ชันถือโล่นะครับอ่า เฮ้ยเท่จริงๆเลยนี่ครับ นี่ครับคือวิธีการที่เราจะแปลงร่างครับเพียงแค่ เราจะต้องเก็บแต้มให้ครบครับจากนั้นเพียงแล้วก็รอเวลานะครับเวลาของที่เฮลิคอปเตอร์จะมาขายพวกปืนหรือพวก ไอเทมอาวุธเรียกแปลงร่างครับผมขอเรียกแบบนี้นะ จะมาทุก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุก wave ห้านะครับก็คือเช่นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเฮ้ยไม่ใช่ร้องเป็นเพลงเลย น่าจะไม่น่าจะนะน่าจะห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้าและก็เจ็ดสิบนะครับนี่ครับ เมื่อเราแต้มถึงเราก็ไปซื้อได้ครับจากนั้นเราก็ อยากจะเป็นอะไรพร้อมจะเป็นอะไรก็แปลงร่างได้เลยครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ อ๋อแล้วก็จะปิดท้ายด้วย gameplay ส่งท้ายนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ